สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา การให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้เราก็ได้นำข้อมูลข่าวสารมาจากฐานเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งได้แจ้งเกี่ยวกับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 ที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ต้องทำยังไงบ้าง มีขั้นตอนแบบไหน ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาเช็คขั้นตอนประกันสังคมมาตรา 40 สำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง แล้วต้องทำอย่างไรนะคะ เกาะติดมาตรการเยียวยาสำหรับกลุ่มประกันสังคมมาตรา 40 ความคืบหน้าโอนเงินเยียวยาสำนักงานประกันสังคม ได้โอนเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 รอบ 2 ล่าสุดที่ได้รับสิทธิ์ แต่ปรากฏว่าตรวจสอบสิทธิ์แล้วไม่พบข้อมูล แนะนำให้ทำขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. ระบบแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แต่ไม่มีเงินโอนเข้าบัญชี ให้ตรวจสอบจากแอปเป๋าตังว่าผูกบัญชีกับเลขบัตรประชาชนหรือไม่ธนาคารไหน 2. ระบบแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน ให้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ระบบจะประมวลผลดำเนินการโอนเงินให้กับผู้ประกันตนใหม่ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ทุกวันพฤหัสบดี จนกว่าจะสิ้นสุดโครงการในวันที่ 31 ธันวาคม 64 3. ระบบมีการโอนเงินเยียวยาแล้วแต่เงินไม่เข้าบัญชี ให้ติดต่อธนาคารขอให้ธนาคารออกหนังสือรับรองสเตทเมนต์และนำเอกสารติดต่อที่สำนักงานประกันสังคม 4. ระบบแจ้งว่าไม่ได้รับสิทธิ์หรือได้รับสิทธิ์แต่เงินไม่เข้าบัญชี ให้ยื่นทบทวนสิทธิ์ภายใน 31 ตุลาคม 2564 5. ตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้น โดยแจ้งเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนได้ที่เว็บไซต์ www.sso.go.th หรือผ่าน Facebook หรือสายด่วน 1506 ซึ่งให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง วิธีการที่เราจะตรวจสอบสิทธิประกันสังคมก็คือให้เราไปคลิกที่ www.sso.go.th นะคะ แล้วก็กรอกเลขบัตรประชาชนกดตรวจสอบสิทธิ์ ถ้าหากผ่านแล้วจะขึ้นข้อความสีเขียวว่าได้รับสิทธิ์นั่นเอง ส่วนใครก็ตามที่ จะยื่นขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ก็ให้เราดาวน์โหลดแบบคำขอทบทวนสิทธิ์ได้จากทางเว็บไซต์ของประกันสังคม โดยปริ้นแบบฟอร์มกรอกข้อมูลให้เรียบร้อย และแนบเอกสารก็ได้แก่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาใบเสร็จ สำเนาสลิปถ้าเกิดว่ามีนะคะ แล้วก็นำส่งแบบฟอร์มพร้อมกับเอกสาร ส่งในกล่องสำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ หรือส่งไปที่สำนักงานประกันสังคมในพื้นที่ทางไปรษณีย์แบบลงทะเบียน โดยทางประกันสังคม จะยึดข้อมูลวันประทับตาตามไปรษณีย์และที่สำคัญต้องอย่าลืมระบุหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้ด้วยนะคะ วันนี้นายก็เลยนำข้อมูลของกลุ่มประกันสังคม ทุกมาตราที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ถึงแม้จะได้รับสิทธิ์แล้วหรือยังไม่ได้รับสิทธิ์นะคะ ก็อย่าลืมทำตามขั้นตอนนี้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ